ไปไหน
ได้เลย เบรกหน้าไม่ดีนะ
ใช้เบรกเท้า ใช้เบรกเท้า
แล้วก็เบาะรถไม่ค่อยแห้งด้วยจะบอก
ใช้เบรกเท้าหมายความว่าเอาเท้าอะหูดกับ
ลูกล้อ
ถนน
หรือถ้าภาษาบ้านเรียกว่าลูกคุก
กรอบมากใช่ไหม
ดีไหม ยังอะไร สวัสดีนะครับสวัสดี15ท่านนะครับ
สวัสดี 100,000
สวัสดีนะครับ 100,000แล้วล่ะ
สวัสดี360,000 ท่านนะคะ
60,000 <laughs> สวัสดีคุณนิพาพรครับ
กรอบ
สวัสดีคุณกนกพิจีนะครับสวัสดีนะครับ
กรอบกรอบ
กอบกอบใช่ไหมสวัสดีอันนี้ด้วย น้องแสนรู้นะน้องดัมมี่น้องยุ้ยด้วยนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีคุณสัสิภาคุณพี่ราพัฒน์นะครับ
เช้านี้เปิดตัวกันที่
ริมรั้วนะครับ
ซึ่งเราไม่สามารถจะแตะรั้วนี้ได้เลยเพราะว่ารั้วมีอานุภาพ 100,000 โวลต์
100,000 โวลต์ ยิ่งกว่าปิกาจูในโปเกมอนอีกเหรอ ถ้าเราได้เลด
ปิกาจูมีกี่โวลต์อ่ะ
100,000 โวลต์ไง
ประมาณปิกาจูนะ
ใช่แต่ถ้ามัน evolution เขาเรียกอะไรในการ์ตูนถ้ามัน evolution เป็นไลชูแล้วมันก็จะเยอะกว่านั้น
ก็ประมาณ1 ล้านโวลต์
ซึ่งก็คือ
แต่
101,000 โวลต์ เยอะกว่า
ตั้งแต่ดูออกปิกาจูมาก็ยังไม่เคยเห็นไปเป็นไรชูตั้งฮอดประเดียวนะฮะเป็นปิกาจูตั้งฮอดประเดียว
ใช่ ยังไม่เคยพัฒนาใดๆเลยเนาะ
ใช่เขาพัฒนาไปกันคือตัวอื่นอ่ะโปเกมอนตัวอื่นพัฒนาไปกันตั้งไกลแล้วอ่ะ
เออฮะ
ปิกาจูยังอยู่ที่เดิมอ่ะ
ยังอยู่ที่เดิม ยังกระโดดขี่คอซาโตชิอยู่เลย
ฮะ
และส่วนอันนี้ล่ะนี่สองเชือกนี่พัฒนาไปเยอะหรือเปล่าเนี่ย
พัฒนา
ทรายเต็มหลังเลย <laughs> พัฒนาไปเยอะนะครับปรับตัวเข้ากับพื้นที่ได้
พัฒนาจันตาแว่นนะคะ
<laughs> ดูอยู่หรือเปล่า
พัฒนาจันตาแว่นดูอยู่หรือเปล่าคะ
ดูอยู่หรือเปล่าทุกที ก็สวัสดีนะครับวันนี้ที่ศูนย์รักช้างไทยของเราบรรยากาศ ครึ้มๆเนาะแดดไม่ร้อน
ไม่มีแดดเลย
ไม่มีแดดเลยนะครับมีแต่อันนี้แสงสว่างลงมาทำให้การเดินมาไลฟ์วันนี้เรารู้สึกว่าโอเคไม่ร้อนมากไม่ร้อนมาก
ดูดัมมี่ลองซูมดูนะดูนางนิ่งมากอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ แต่เมื่อกี้น้องก็ไอ้นี้อยู่นะแบบ เรียก take care จากเพื่อนของเธอ เรียก take care จากเพื่อนของเธอ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับสวัสดีนะครับ
ใกล้ๆกับดัมมี่ก็คือ
คุณพลายใจ คุณพลายใจก็ มายืนอยู่ด้านนู้นนะครับอยู่ใกล้ๆกันเขาจะสลับกันนะเขาจะสลับกันบางครั้งก็เป็นคุณพเยาบ้างเป็นพลายใจบ้างจะอยู่ฝั่งนู้น มาเที่ยวเล่นคุณพลายใจมาเที่ยวเล่น เอาละยืนหันก้นให้เราตลอดเลยอันนี้คือรู้สึกอายหรือเปล่ายังไงเนี่ย
น่าจะอายอ่ะมี
เพราะ
มี ยุ้ย มาหัน
อ่าฮะ
ต้องใช้เสียงไหนเรียกอ่ะ
โอ้สวัสดีนะครับพี่จำรัดครับ น้องเขาอาจจะมาในบทเพลงอย่ามองตาได้ไหม ถ้าเธอไม่แคร์แต่เราใช้โคโดโมะ บางครั้งคือเราก็แบบเปลี่ยนผลิตภัณฑ์อยากได้กลิ่นใหม่อะไรอย่างเงี้ย นี่หันมาแล้ว อื้อเหรอ
ยุ้ย หันมาแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ เมื่อกี้ตอนที่น้องเอางวงไอ้นี้สะบึดตอนแรกก่อนที่เราจะถ่ายทอดสดน่าจะเจอนกแน่ๆเลย น่าจะเจอนกตรงนั้นแน่ๆ อันนี้ก็เป็นการเดินไปด้วยถ่ายไปด้วยก็ได้
ก็คือเป็นการเดินไปด้วยแล้วก็ถ่ายคลิปไปด้วย ใช่ไหม
<laughs> อันนั้นอาจจะหมายถึงเรา
อ๋อเราไม่ใช่นั่นคือยุ้ยก็คือเดินไปด้วยแล้วก็อึไปด้วย
อันนั้นคือใช่ ไปด้วย
ทำไมยุ้ยเดินไปด้วยแล้วอึไปด้วยอ่ะ
อันนี้เชื่อมั่นได้เลยว่าได้คอนเซปต์มาจากการดูการ์ตูนเรื่องฮันเซลกับเกรเทล ขนมปังไม่มีไง
ต้องบีบขนมปังทิ้ง
เพราะช้างไม่ได้กินขนมปังไง เราก็เลย อันนี้เพื่อเป็นการที่แบบเราจะเดินไปแล้วนะเพื่อนเนี่ยคือเพื่อนยังยืนอยู่ตรงนั้น
ก็หมายความว่า
สังเกตดูนะ
ทิ้งร่องรอยไว้ให้ดัมมี่เดินตามมา มีให้เดินตามยุ้ยตามเส้นทางอึนะ
ใช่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 กลัวน้องดัมมี่จะหลงกลัวน้องแสนรู้จะหลง เฮ้ยจริงๆเขาก็ฉลาดนะเขามีหลักการนี้ด้วยเหรอ
ไม่เขาดูเรื่องได้ไง ฮันเซลกับเกรเทลไง ก็คือได้แรงบันดาลใจมาจากฮันเซลกับเกรเทล
ใช่ใช่ นะมันก็เป็นได้นะว่าไป
ไปดูตอนไหน ก็คือพี่โอ๊ตเปิดให้ดู
เดี๋ยวคำโอดูฮันเซลเกเทล มัน match กันไหมเนี่ยดูแล้ว
แล้วนางก็รถเราไปนะ
โอ้ใช่จริงด้วย โดนมดกัดไหม
มีไม่ยังเลยอ่ะ
ยังเนาะ ดีมากเลย
มี
สวัสดีครับ
สวัสดี 5,430,000 5,500,000 ท่านนะคะ
และดาวอีก200,000 กว่านะครับ
และดาวอีก200,000 กว่าดวงนะคะ
ใช่ใช่200,000 ได้ 200,000แล้ว
คือบางทีจะลืมอ่ะเอานี่ไปเหยียบอย่างเงี้ย
ลองนะ
ไม่ มันจะแป๊กใช่ไหม
ใช่แต่มันขึ้นอยู่กับว่าที่แบบว่ามีเขาเรียกอะไรกระแสไฟอ่อนมาหรือเปล่า
อ๋อ
เพราะว่าบางทีลองไปจับก็ไม่เป็นไรหรอก แต่ก็ไม่โดนก็ดีกว่า
ควรจะ
<laughs> ไม่โดนก็ดีกว่านะ ดูอย่างของพี่จำหลัดสิเนี่ยเดินชิลเลยเนี่ยเห็นไหม นี่ไงในช่วงของชั่วโมงวิทยาศาสตร์การทดลอง
ลอง ทดลองไง เป็นวิชา อะไรนะ
ไม่เอาดีกว่ากลัวได้เกรดสี่
เป็นวิชาวิทย์กายอ่ะมันจะเป็นในเรื่องของ
วิท การใช้อวัยวะของร่างกายไปโดนอย่างเงี้ยเหรออันนี้คือวิทย์กายเหรอ
เออ วิทย์กาย เคยเรียนวิทย์กายไหม
วิทย์กายภาพวงเล็บบำบัดก็คือหลังจากที่พอไปปุ๊บ
เคยเรียนไหมวิทย์กาย
ไม่ใช่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
มันจะมีวิชามันจะวิทย์กายมันจะมีเรื่องของยากับชีวิต
อ่า
ตอนที่เรียนนะอาจารย์ก็สอนเรื่องของยากับชีวิตไงว่า
อ่าฮะ
อายุไข หมายถึง
อ่าฮะ
อายุของใคร
อายุไข <laughs> แล้วเป็นของใคร อายุไข แล้วเป็นของใครอ่ะ
วิชายากับชีวิต อายุไขหมายถึงอายุของใคร
ยุไข อายุ เดี๋ยววิชาสังคมหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยว วิทย์สุขภาพจริงๆเหรอ
วิชาวิทย์กายแล้วมันจะแยกเป็นไงมรดกทางพันธุกรรมยากับชีวิตไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ย
หรอ อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ
มันจะมีอยู่10ถ้าจำไม่ผิดมันจะแต่เดี๋ยวนี้ไม่รู้ว่ามีอยู่หรือเปล่านะหลักสูตรนี้
เออ แต่ถ้าของเรามาสายเราอ่ะอายุวันโนสุขภละทันที <laughs> วันนี้วันพระวันศีลด้วยเราต้องมาสายนี้ <laughs> มันต้องมาสายนี้ช่วงนี้เหรอ
ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับยูและดัมมี่เลยอ่ะโอ
น้องเขาอายเราเนี่ยที่เรามาคุยอ่ะ
้ มี หันมาหน่อยเร็ว
ฮัลโหล
หรือเราต้องข้ามไปอยู่ฝั่งนู้นอ่ะ
คิดถึงจังเลยประเด็นคือตอนนี้คุณคำโอด พาม้าเร็วเราขี่ไปทำธุระอยู่ไง
เออ
แป๊บหนึ่งก่อน
เราเดินอ้อมไปตรงนู้นไหม ก็ไกลอยู่นะถ้าเราเดินอ้อม
ถ้าเดินอ้อมนี่อันนั้นเรียกอ้อมใหญ่เลยนะไม่ใช่อ้อมน้อยนะเนี่ย
เออ อ้อมไปถึงนู่นเลยแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะเห็นนะเพราะว่า ต้นกระถินบังอยู่อ่ะ
ถูกต้องถูกต้อง ดูตรงนี้แหละดูตรงนี้แหละเพราะว่าวันนี้ที่เราเล็งๆไว้จริงๆเราจะมาหา น้องแสนรู้เนาะแล้วก็น้องยุ้ยมาบริเวณนี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปตรง
เออ ใช่ ไปกันต่อ
ใช่ตรงที่บารันที่บารันตรงนู้นด้วย ตรงที่บารันตรงที่บารัน ไม่ได้ต้องใช้คำว่าใช่ ใช่เฉยๆไม่ได้นะ
วันนี้เรามีร่มคุณพยูนนะคะ มาด้วย คุณพยูนเพิ่งมาเหรอคะ
จริงเหรอ ก็มาช้าว่าแต่เซ็กผมอยู่
เมื่อเด็ดเซ็ตผมอยู่ ร่มคุณพยูน
ล่มก็ไม่อยู่ วันนี้หญิงถาเขามีร่มมาด้วยเพราะว่าเผื่อฝนตกกลัวฝนตกใช่ไหม
ฝนตก วันนี้เรื่องนั้นเข้านะที่หยด
อ่า
วันนี้ใครจะไปดูที่หยดบ้างคะอ่ะไม่เกี่ยวข้องกันอะไรกับช้างละ นะคะนอกประเด็น
ไม่ได้น่ากลัว
ไม
เราดูช้างดีกว่า
่น่ากลัวดูจาก teaser แล้วไม่น่ากลัวนะอ่ะเรามาดูช้างกันดีกว่าเนาะโอ๊ยอะไรตก
โดนเหมือนกันเลย ใบไม้ไงใบต้น
ซึ่งตอนนี้กิจวัตรประจำวันของยุ้ยกับดัมมี่จะมาตอนเช้าจะอยู่ตรงนี้นะคะ
ใช่ใช่
สำหรับ
บริเวณแถวแถวนี้อย่างนี้ละกันเนาะพามากินอาหารเพราะว่าบางวันเขาก็ขึ้นไปบนนู้นเลยนะในป่าด้านบนนู้นเลย ป่าโคตรงนู้นเลย
ตอนนี้สองสาวเดินแยกออกจากกันแล้วนะคะไม่รู้ยุ้ยจะไปไหน
นี่แต่เดี๋ยวเขาตามอันนี้แหละที่ว่าเขาได้ทิ้งร่องรอยเมื่อกี้ จริงๆเราไม่ใช่ที่ว่าเชือกที่ทิ้งร่องรอยแล้วจะแบบกลัวหลงทางนะกลัวอีกเชือกหนึ่งจะตามไม่ถึก ไม่ถึก <laughs> สามเมือง <laughs> กลัวจะตามไม่ถึก นี่คุณจุ๋มบอกว่าหญิงปักตะไคร้หน่อย
ฮะ
อย่าให้ฝนตก
ไม่น่าจะตกนะคะแต่มันน่าจะแค่ครึ้มๆอะค่ะหญิงว่านะเพราะว่ามันก็มีแดดนะแต่เพียงแค่ว่า
ใช่
มันถูกเมฆบางน่าจะเข้าหญิงว่ามันน่าจะเข้าใกล้เข้าฤดูหนาวแล้วอะเนาะมันเริ่มมี
เมื่อเช้าหนาวไหมหนาวเนาะ
นิดนึงนิดนึงนิดนึงนะ
เนาะ อืม
ตอนนี้นะคะถ้าใครอยากมาเห็น หนูมี่กับหนูยุ้ยเนี่ยเดินเล่นนะคะในตอนเช้าเนี่ยก็สามารถมาพักที่
อาคารที่พัก
อาคารที่พักได้นะคะโรงแรมนะคะแล้วก็ตอนเช้าก็มาดู
ตรงนี้ได้ ใช่ครับ
หนูมี่กับหนูยุ้ยได้จะอยู่ที่รั้วไฟฟ้าทุกเช้าเลยนะคะใช่ไหมคะลุงจำลาด
ใช่
ทุกเช้าเลยเนาะช่วงนี้จะมาอยู่ที่นี่นะคะเพราะว่า เขาได้ย้ายรถไปฝั่งนู้นนะรถแมคโครรถอะไรเนาะไปอยู่ฝั่งนู้นแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่จริงรถแมคโครก็อยู่ตรงนู้นแหละที่เขาทำฝายทำอะไรอยู่ด้านนู้นนะ ทำฝายทำอะไรอยู่ด้านนู้น แล้วก็จะมีอะไรนะน้องช้างมา morning call ตอนเช้าด้วยไงเรื่องของเรื่อง มา morning call ตอนเช้าด้วยก็จะได้เจอน้องช้าง ที่มา morning call ตอนเช้าแล้วก็จะได้เจอกับน้อง ยุ้ยนะครับแล้วก็ น้องดัมมี่นะน้องแสนรู้นะครับอยู่ด้านนี้ ตรงนี้เองแต่เมื่อก่อนนี้ตอนที่มาแรกๆสังเกตไหมว่าทองอุไรคือต้น
ค่ะ
เขียวแล้วมิดไปหมดเลยเมื่อก่อนยังต้นเล็กๆอยู่เลย
มันเริ่มโตแล้วไง
ใช่ มันจะต้องสีเหลืองไปหมดแน่ๆเลยตรงนี้
ก็ถ้าใครมานะคะมาดูมาหามาดู มี่กับยุ้ยเนาะ
ครับ
ตรงบริเวณที่เรายืนตรงนี้เป็นบริเวณรั้วไฟฟ้านะคะรั้วไฟฟ้าเนี่ย เราไม่ได้เข้าไปด้านในนะคะที่เห็นนี่คือกำนันซูมเข้าไปเนาะแต่นี่จะให้ดูนะคะ
มีตรงนี้นี่
นะ ใช่นี่ป้ายจะบอกตรงนี้นะคะเป็นรั้วไฟฟ้าเนาะก็ถ้าใครมาก็อยู่นอกบริเวณรั้วไฟฟ้าสามารถยืนดูตรง จอดรถนะคะแล้วก็ดูที่บริเวณอะไรนะเนี่ย
อือฮึ ที่เป็นถนนตรงนี้ได้
ถนน แต่ตรงเนี้ยมันจะจอดรถไม่ค่อยได้นะคะต้องเอารถไปจอดตรงที่ ที่
ตรงลานจอดรถข้างครัวช้างไทยเนาะ
ใช่ แล้วก็เดิ
แล้วก็เดินเดินมาดู
นมาหรือไม่ก็จอดที่ โรงแรมนะฮะแล้วก็เดินมาดูแล้วก็ถ้าใครอยากเข้าใกล้นิดนึงก็เดินเหมือนเราค่ะอยู่ตรงนี้นะคะประมาณใกล้ๆรั้วไฟฟ้าเนาะแต่ไม่สามารถเข้าไปในบริเวณรั้วไฟฟ้าได้นะคะ
ใช่ ใช่ครับตรงนี้ก็จะมีพี่ควานอยู่ด้วยนะครับนี่จะมี
ค่ะ
พี่จำหลัดอยู่ตรงนี้นะครับมีพี่จำหลัดอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมี สวัสดีครับแล้วก็จะมีน้องควานน้อยอยู่ตรงนู้น
นั่นใครเอ่ย นั่นใครอ่ะอยู่ตรงนู้น
<laughs> สวัสดีครับ บอสเองน้องบอสเอง
อ๋อบอสเอง น้องบอสเองเอารอบนี้พกจักรยานมาด้วยเหรอ
<laughs>
แล้วแม่มีไหนอ่ะ
นอนหรือเปล่าน้อง
ฮะ
ใช่
แม่อาบน้ำอยู่เหรอ
<laughs> อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง FC ตัวน้อยของเรานะครับ
เออ ใช่ควานตัวน้อย
ควานตัวน้อยของเรา
ควานตัวน้อยพกจักรยานมาด้วยรอบนี้นะฮะหรือไม่ว่าหรือว่าเขาพกมาตลอดอยู่แล้ว
ใช่ <laughs> ก็จะมาเที่ยวหาน้องช้างที่สวนรักช้างไทยนะเป็นประจำนะครับก็มาร่วมกิจกรรมอาบน้ำบ้างมาร่วมป้อนอาหารมาเจอกับน้องช้าง Morning Call ตอนเช้านะครับ
นะฮะ
เนี่ยน้องในช่วงนี้ก็ปิดเทอมเนาะช่วงนี้ปิดเทอม
ใช่เป็นช่วงปิดเทอมที่เด็กๆก็มาเที่ยวกันเยอะนะ
ใช่ใช่ครับ มาเที่ยวกันเยอะเลย นะอันนี้ก็เหมือนจะ standby รอแล้วเนี่ยใส่ชุดควานแล้วเนี่ย
วันนี้ค่ะ
<laughs> ไม่รู้
ใครรับโปรแกรม
ว่าจะทำกิจกรรมอะไร
อ๋อไม่ได้อ๋อไม่
ใช่
ได้อยู่ใน
ยัง
ไม่ได้จองยังไม่มีบุ๊กมาเนาะ
ไม่ได้จองยังไม่ได้ book มา ไม่ได้ book มา
หรือว่าน่าจะเดินทางเพิ่งมาถึงหรือเปล่า
<laughs> ถึงก่อนหน้านั้น
อ๋อ
คุณเข้ามาหลายวันนะคุณเข้ามาได้หลายวัน
อ่า
ก็ในช่วงนี้คือ จริงๆก่อนหน้านี้ก็จะมีหลายท่านที่ชื่นชอบในบรรยากาศฝนตก
อืม
และก็ที่มันเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ เมฆหมอกอ่ะที่มันจะลอยขึ้นมาในป่าตอนเช้าอ่ะ
อืม
บรรยากาศแบบนั้นนี่คือถ้ามาที่ศูนย์เราเนี่ยก็จะเห็นไม่ว่าจะเป็นทางดอยขุนตาลหรือว่าทางดอยด้านบนนะที่จะข้ามไปลำพูนเนี่ย
ใช่ก็ที่เห็นเนี่ยเห็นไหมเนี่ย มันเป็นหมอกหมอกอยู่แล้วนะเนี่ย
ใช่
ตรงนี้ก็
มันจะสวยมากเลยนะครับถ้าตื่นมาในช่วงตอนเช้านะตื่นมาช่วงตอนเช้าอันนี้หลายท่านก็จะชอบมาแล้วช่วงนี้ก็ฝนเริ่มทิ้งช่วงนะทิ้งช่วงแล้วแล้วก็อากาศหนาว
มี อืม อืม เป็นปลายฝนต้นหนาวไงช่วงนี้ก็จะสวยนะคะคือจริงๆนะถ้าอยากแนะนำมาอยากแนะนำให้มาช่วงปลายฝนต้นหนาวอะค่ะเพราะว่า
อ่า ใช่ใช่
หมอกมันจะลงแล้วมันจะสวยมากอย่างเช่นช่วงตรงเนี้ย ที่ดัมมี่ยุ้ยแล้วก็พลายใจอยู่ตรงเนี้ยสวยนะคะ จะเห็นหมอกเบาๆบางๆนะ
อ่าฮะ แล้วก็มันเขียวด้วยตรงนี้
เออนะฮะ
น้ำก็ลดลงไปละเนาะน้ำก็ลดลงไปละ
อืม
เหลือแต่ทรายอยู่เยอะๆตรงนี้
อืม
เอาทุกอย่าง
มี มี
<laughs> มี่กินอยู่ตรงนี้ไม่ได้ไปไหนนะ
หายใจก็อยู่ตรงนู้น
พายใจก็อยู่ด้านนู้น สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ
สวัสดี820ท่านนะคะสวัสดีตอนเช้านะคะแอดสวัสดีค่ะนะคะขอบคุณดาวที่ส่งเข้ามาด้วยนะคะตอนนี้ดาวเท่าไหร่เอ่ย
380นะ
พี่แม่จุ๋มบอกว่าช่วยกันดันช่วยกันดันไม่อ่านสักทีมันมีบรรทัดเดียวค่ะแม่จุ๋มไหนดันอีกรอบได้ไหมคะเป็นคำถามอะไรเอ่ยหญิงอยากรู้จังเลย
ตอนนี้อากาศหนาวหรือยังเสาร์นี้จะไปกอดน้องช้าง
ตอนนี้อากาศหนาวหรือยังตอนเช้าหนาวไหม
เรามีความรู้สึกว่าเย็นสบาย
เย็นเย็น
ใช่
ตอนเย็นล่ะตอนกลางคืน
ถ้าตอนกลางคืน อาจจะมีติดเหมือนกับอบอ้าวร้อนนิดนึง
อืม
เพราะว่าเดาไม่ถูกว่าบริเวณไหนจะมีฝน
อ่า
แล้วก็มันแบบมันเหมือนอบอ้าวคล้ายๆก่อนที่ฝนจะตกอ่ะ
อืม
ที่รู้สึกนะแต่ก็เย็นสบายแต่ถ้าหลายๆท่านที่พักอาคารที่พักของเราคือแอร์มันเปิดมันฉ่ำอ่ะบางคนคือเย็น
อืม
บางคนหนาวอะไรก็
ส่วนกลางวันก็ยังเป็นปกติค่ะเหมือนหน้าหนาวที่ว่ากลางวันอาจจะร้อน
เออ ใช่ใช่ใช่
นิดหน่อยด้วยความมีแดดเนาะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ช่วงเนี้ยบอกได้ว่าอากาศดีนะฮะ
ใช่ครับ
มาเที่ยวหาน้องช้างตอนเนี้ยน้องช้างกำลัง อารมณ์ดีแหละมีความสุข
อ่าฮะ
เพราะอากาศดีด้วยแล้วก็เราก็อารมณ์ดีไปด้วยนะคะได้เห็น่ช้างได้อยู่กับ
ใช
อะไร ฮะโอ้
อ๋อเรียกเพื่อนเรียกเพื่อน
อันนี้เรียกกัน
<laughs>
ก็ปานขึ้นบนมุ่นค่ะปานมาอย่างนี้เหรอ ปานไปหาบอสแหละ
ไปหาเพื่อนหรือเปล่า
ก็อ้อมพุ่นค่ะ ก็บอสพี่พุ่นน่ะ
อ่านใช่ถนนหรือเปล่า
ก็ปานขึ้นเนี่ยปานขึ้นเนี่ยไปหาบอสอ่ะก็ไปหาเนี่ย
แต่ตรงนี้มันรั้วมันมีไฟฟ้านะ
เข้าไปได้นะ
อ่า นี่
แหละปานขึ้นไปหาบอสพุ่นแหละ
เพื่อนชวนกันไปเล่นละนะ
ก็ปานอ้อมนี่ไง
มือไป
ฮะ
โอเคงั้นอยู่นี่ก่อนงั้นเดี๋ยวรอเพื่อนตรงนี้ก่อน
อังกับยูนี่ปอมกับยูนี่ อังกับบอกบอสมาหานี่ แหละ
<laughs>
แหละเอิญบอสอะบอกมาหานี่กะ
เราเดินไปตรงแถวแถวหาเด็กน้อยด้านหลังกันนู่นบ้างไหมไปเนาะ
ไป นะดู